สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องของ GamexCaster แล้วนะคะ อยู่กับคุณแม่เช่นเคย แล้ววันนี้คุณแม่จะเล่นเกมที่ชื่อว่า NIGHTMARE นะคะ ก่อนอื่นที่เราจะรับชมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งอย่าลืมคอมเมนต์น่ารักน่ารักให้แม่ด้วยเด้อ โอเค เหมือนมีอะไรจะเข้ามาแล้วนะคะเด็กๆ แม่ว่าแม่หนีดีกว่านะคะ เอาหนีไม่ได้ด้วยประเด็น มันเป็นเกมแบบไหนไม่รู้นะคะ เดี๋ยวก่อน นั่นมันโซนิกนี่นะ ตายแล้ว โซนิกกำลังจะได้ฆ่าเรา ช่วยด้วย อุ้ยแม่รอด อ๋อ น่าจะเป็นด่าน Survivor นะคะเด็กๆ Survivor พวกผีปีศาจนะคะ ก็จะมีไอเทมมากมายเลย เอ๊ะเขาจุดพลุอะไรกันวันนี้ ฮะ อุ้ยมีน้องแมวด้วย อะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ The Killer อะไรเนี่ย อ้ายแมงมุม ช่วยด้วย โอ้เรามีปืน ไป โอ้เขาให้ปืนเรามากำจัดนะคะ ห้าพันบัคเหรอ ไม่เอา ทุกคนจะต้องต้องช่วยกันยิงแมงมุมนะคะ แต่แมงมุมเยอะมากเลย แม้ว่าไม่สู้ไม่ไหวหรอก <laughs> รอดอยู่นะคะ เออ ก็รอดอยู่นะ ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันนะคะ ว่าเกมนี้เล่นยังไง แต่ว่าก็น่าสนุกดี เดี๋ยวเราดูไปเรื่อยๆดีกว่านะคะ มีน้องแมวด้วย อะไรอ่ะ Poppy Playtime เหรอ คืออะไรวะ อืม เขาบอกว่า อุ๊ย อะไรอ่ะ Poppy เดี๋ยวนะ อย่าบอกนะว่า โอ๊ย ตายแล้ว หนีก่อน อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย อะไร อะไรวะ Playtime อ๋อ มันอยู่นู่น มันอยู่ตรงนู้น
Your friend Huggy, Huggy Wuggy will squeeze you until you pop.
ตายเลย แอบยากอยู่นะคะเมื่อกี้ มีชุดขายด้วยเหรอ ไหนดูซิเท่าไหร่ อุ้ยสิบ Robux แพงไปอ่ะ แม่มีไม่ถึงอะสิ มันจะมีด่านอื่นอีกไหมนะ อุ้ยแม่มีสองอ๋อ มันสามารถซื้อได้เนอะ อะไรอะซามาระคืออะไรเอ่ย ฮะ อะไรอ่ะ โอ้ย ผีจูออนนี่นะ อย่าบอกนะว่า ตายแล้ว ช่วยกันกดอะไร น่าจะเป็นสมบัตินะคะ แม่ว่าเนี่ย ยูก็อตลาเฟิลคืออะไรไม่รู้ ผีออกมาแล้ว โอ้ยมันต้องเอาชีวิตรอด โอ้ยตายแล้วผีอยู่ไหนเนี่ย แม่มองไม่เห็นผีด้วยเด็กๆ โอ้มันคาน มันคาน โอ้มันโดดได้ด้วย มันโดดได้ด้วย โอ้ยตายแล้ว ช่วยด้วย อ้า โอ้ยหลบก่อน แต่ว่าแม่น่าจะรอดนะ ห้าวิสุดท้าย รอดแล้ว <laughs> เดี๋ยวไปดูซิมันมีอะไรให้แม่ซื้อบ้าง อะไรอะ เบอร์เกอร์ มีปืนให้ด้วยเหรอ ฮะ อะไรอะ เอฟ เอ็น เอ เอฟ คืออะไร โอ้ย ไอ้นั่นไง ตายแล้ว อุ้ย อุ้ยแต่แล้วทำไงอะ ทำไงอะ อุ้ยมันออกมาแล้ว อ้า ไอ้นั่นโดนไล่ไปแล้ว อย่าปิดประตู เปิดประตูด้วยนะ มันมาแล้ว ฉันหนีก่อน โอ้ยไอ้กวินมันหลบได้ว่ะ ไอ้กวินมันหลบได้ Sorry out order ใครแอบอยู่ในแอบอยู่ในตู้เมื่อกี้อะสุ่มขีดหมดแน่นอน อุ้ย นายมาแอบกดของเล่นเหรอเนี่ย อ้าว กดไม่ทัน
You look like you can use a makeover.
อ๋อ เราสามารถซื้อชุดได้ นอนได้ด้วยเหรอ อ๋อ แม่รู้แล้ว เกมมันเป็นแบบนี้ คือ คือคนที่เข้ามาในแบบนี้จะต้องถูกนอนทุกคน แต่ว่าในการนอนแต่ละครั้งเนี่ย เหมือน เหมือนว่าเราจะ into เข้าความฝันนะคะเด็กๆ เราจะ into ความฝัน เข้าไปเราจะฝันไปนั่นไปนี่นะคะ ว่าเจอผีเจออะไรอย่างเงี้ยเนาะ เออ มันเป็นแบบนั้นนะคะ ซื้อไฟสายดีกว่า เออ ได้มาหนึ่งแล้ว อ้าว ซื้อมาสองอันทำไม เออ นี่แหละ อ้าว มันบั๊กปะเนี่ย ทุกคนต้องไปนอนเหรอ ไม่รู้เหมือนกันนะ ทุกคนต้องไปนอนหรือเปล่า มีบางคนก็ไม่ได้นอนนะคะ มันว่างอันหนึ่งก็ไม่นอนนะ เออ มันต้องนอนให้ครบทุกคนหรือเปล่า หรือว่าห้องอาจจะบั๊กไปแล้ว แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ห้องน่าจะบั๊กไปแล้วนะคะเด็กๆ อืม น่าจะบั๊กไปแล้วมั้ง เดี๋ยวเราลองเข้าแล้วออกใหม่ดีกว่านะคะ ออกแล้วเข้าใหม่เนอะ ไม่ใช่ไอ้เข้าแล้วออกใหม่ เออ อืม เดี๋ยวเราไปลองดูอีกรอบนึงนะคะ ช้ามากเลย น่าจะกระตุกเนาะ อืม ก็เหมือนกับว่าเด็กๆทุกคนจะต้องไปนอนนะคะ แล้วก็ แล้วก็จะเข้าไปในความฝัน ไปสู้กับผี ไปหลบผีนั่นเอง อืม ห้องบั๊กนะคะ โอเค อืม โอเค ตายหมดนะคะ อ้าว โอเค ฮะ อ๋อ Free Falling ฝันว่าตก ตก ตกลงไปเหรอ มันเป็นแบบไหนนะ เฮ้ย โอ้ย ฮัลโหล ห้ามโดน อ้าว <laughs> สู่ขิด สู่ขิดเลยนะคะ ไม่รู้ว่าโดนอะไรเนาะ แม่ไม่ได้ใช้ไอเทมเลย ตายซะก่อน แย่จริงเลย อืม อีกสักสองตาแล้วกันเนาะ ค่อนข้างสนุกเลยนะคะ เล่นไม่ยากเนาะ มาริโอใน Roblox ไม่มีนะคะ คืนนี้ฝันว่าประสบการณ์อันเลวร้ายนะคะ Bad Experience Experiment นะคะ ฝันร้ายแบบไหนเนี่ย อุ้ย ไอซีก มันอยู่ไหน อุ้ย มันจะมาเกิดตรงนี้ ช่วยด้วย มันจะมาเกิดตรงนี้ เปิดประตู อุ้ย มันมีไฟฟ้าด้วย โอ้ ประเด็นคือ ไอ้ตัวนั้นมันอยู่ห้องนู้น ไปหาไอ้อันไปหานั่นก่อน ไปหาไอเทมที่มันให้กดอ่ะ เออ เดี๋ยวมันมีคนกดอยู่แถวเนี้ย โอ้ย ได้ rare chest ได้เงินเพิ่มสองร้อยห้าสิบด้วย ไอสัตว์ประหลาดมันอยู่ไหนแล้ว ไอซีกอะ อ้าว ก็พอหลบได้อยู่นะคะ โอ้นี่ไง มันมีผีหลายตัวเลย มี Chainsaw Man ด้วย มีซีก มี Poppy Clear the garage ทำ ทำความสะอาดโรงรถเหรอ เอ้ย เออ garage ถูกแล้ว แล้วเกิดอะไรขึ้น เราเอาปืนมายิงใครอะ เราปืนมายิงใคร นั่นไงซอมบี้ โอ้ยมันกินคนเยอะเลย มันอ้วกด้วย แม่ยิงไม่ไหวหรอก ไม่ว่าแอบดีกว่า แม่เป็นเพื่อนที่ดีนะคะ แอบดีกว่า ให้เขายิง ฉันมีไฟให้นะ คนนี้หัวร้อนเหรอ โหมันเอื้อกสูงด้วยดิเด็กๆ ซอมบี้ตายไปแล้วอะ อืม มันมีหลายตัวเลย มีโจ๊กเกอร์ด้วย โอ้ มีผีหลายตัวอะไรอะ Barrel Battle Barrel คืออะไรอะ โอ้นี่ไงมาริโอ แล้วต้องทำยังไงอะ อ๋อ มันต้องหลบ มันต้องหลบ ไอ้นี่ หนู มันต้องหลบ เออ มันให้เราหลบ อุ้ยตายแล้ว แม่ไม่เข้าใจวิธีการเล่นเท่าไหร่นะคะ เออ ไม่เข้าใจวิธีการเล่นอันนี้เท่าไหร่ เล่นเพลินเลยนะเนี่ย มาตาสุดท้ายจริงๆแล้ว เดี๋ยว มันจะคลิปนานนะคะ Boxing Match ต่อยมวยเหรอ อืม อืม โอเค อืม โอ้ย อืม เราจะต่อยกันเองจริงๆเหรอ อืม มันจะมีตัวอะไรมาไหมเนี่ย มันให้เราต่อยใครอ่ะ ไม่ใช่ อย่าต่อยกันเองสิ ไม่ไหวอ่ะ มันให้เราต่อยใครก็ไม่รู้อะเด็กๆ มันมีตัวแปลกๆอยู่นะชื่อ ชื่อเคโลน่ะ อ้าวมีนุ๊บยืนดูด้วย โอเค เกมก็จะประมาณนี้นะคะ โอ้ยสนุกมากเลยนะ โอเค ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ subscribe กดกระดิ่งให้แม่ด้วยเด้อ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ เย้ Siren Head อะไรวะ เดี๋ยวเอาอีกสักเกมมึงดิ Siren Head เหรอ อืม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 โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะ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  นี่เรามีลูกซองเลยเหรอทีเนี้ย โอ้ยตายแล้ว อุ้ยมันสูงมากเลย Siren Head อะ แม่แคทเธอรีนมากเลยยิงไม่โดนผีเลยนะคะ น่ากลัว อ้าวมันมาทางนี้ อุ้ย มันมาทางนี้เพื่อนดิ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันใช้เวทมันใช้เวทมันใช้เวท แม้ว่าสู้ไม่ไหวหรอกเด็กๆอุ้ยมันเดินอ้อมมาทางนี้แล้ว โอเคไปแล้วปิดแล้วนะคะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ โอ้ยยากจังเลย